กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับโอยนะโชตะเช่นเคยนะครับ ก็จริงๆผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ หลังจากได้ไมค์ใหม่มาก็คิดคอนเทนต์อะไรไม่ค่อยออก แล้วก็วันนี้ก็เลยขอมานำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคที่ดูเหมือนจะลับแล้วก็ไม่ลับของ class Ranger นะครับ เบื้องต้นนะฮะก็ขออธิบายนิดนึงก่อนแล้วกันนะ เกี่ยวกับตัวของ class Ranger นะครับ class Ranger เนี่ยจะมีอาวุธอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ เป็นไรเฟิลแล้วก็ Launcher นั่นเองนะครับ ส่วนเทคนิคที่ดูเหมือนจะลับและไม่ลับของ class Ranger เนี่ยคืออะไร ก็ขอบอกนิดนึงเกริ่นนิดนึงก็คือเทคนิคการ Burst PP นะครับBurst ในที่นี้หมายถึงการใช้ตัว Weapon Action ของ Launcher ให้มันมีประสิทธิภาพสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ การใช้ Weapon Action ของ Launcher หลายคนอาจจะงงว่า เอ้ย อะไรเนี่ย Stick Bomb โยนไปไม่เห็นจะเกิด damage อะไรเลย ทำไมมี damage แค่ 200-300 ไม่เห็นจะมีอะไรนอกเหนือจากPP เด้งเลยนะครับ นี่แหละครับ ข้อสังเกตที่คุณน่าจะสังเกตเห็นก็คือ PP มันเด้ง นะครับ ผมก็พยายามศึกษาอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งสังเกตว่า เฮ้ย มันสามารถ combo burst PP ได้โดยที่เรา ไม่ต้อง เปลี่ยนท่า PA บ่อยๆนะครับ การใช้ Burst PP เนี่ย อันเนี้ยเหมาะสำหรับการลงกิกติกอย่างมากนะครับ กิกติกคืออะไร กิกติกคือบอสสายฟ้าที่จะโผล่มาตอน map มีฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะครับ ก็คือบอสกิกติกนั่นเอง การ burst เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับ burst หนึ่งครั้งใช้ PP ไม่ต่ำกว่า 200 นะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยมันสามารถทำได้ เหมือนอย่างผมไหม แต่ของผมเนี่ยก็คือเมื่อผมโยน Sticky Bomb ออกไปนะครับ หลังจากใช้ PA ต่อเนื่องเป็น PA ของ Launcher นะครับ ที่มีชื่อว่า Fear Eraser นะครับ เป็นท่า PA ของ Launcher นั่นเอง ท่านี้มันจะคล้ายๆกับ beam ที่สร้างความเสียหายระยะไกล ปล่อยเลเซอร์ออกไปนะครับ ทำความเสียหายต่อเนื่องใช้ PP ตั้งต้นอยู่ที่ 35 และลด PP ต่อเนื่องจนกว่า PP เราจะหมดนั่นเอง เมื่อเราใช้ควบคู่กับ combo ของ Weapon Action ของ Launcher ที่มีชื่อว่า Sticky Bomb จะทำให้เราสามารถ Burst PP ต่อเนื่องได้โดย ใช้ PP เท่ากับ 2 เท่า หรือคือเราสามารถสร้างความเสียหายต่อเนื่อง เป็น 2 เท่าจากเดิมได้โดยที่เราไม่หยุด สร้างความเสียหายนั่นเองนะครับ ท่านี้เหมาะสำหรับการใช้สู้กับกิกติก มากๆสำหรับตัว Gigantic ที่ มี movement ที่น้อย แล้วก็มี movement ที่ไม่ได้กว้างมาก หรือมีท่าที่ติดตามน้อยๆนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอบอสหรือ Gigantic ที่มีความสามารถในการโจมตีระยะวงกว้าง เราต้องหาระยะหลบให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราจะโดน damage ถึงตายได้ในนัดเดียวเลย เพราะว่าตัวท่า PA ของ Fear Eraser เนี้ยมัน ค่อนข้างที่จะยืนนิ่งสักพักหนึ่ง พอยิงเสร็จปุ๊บมันก็นิ่งไปอีกสักพักหนึ่งทำให้เราสามารถโดน damage ความเสียหายได้โดยง่ายนั่นเอง นะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคที่ดูเหมือนจะลับและไม่ลับในวันนี้นะฮะก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ใครที่อยากให้ผมสอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้า วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ